สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟังพอดแคสต์ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นเนื้อหาของนิยายสไลม์เล่มที่ สิบเก้า ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาที่ผมกำลังจะนำเสนออาจจะไม่ได้ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโปรดรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
บทที่หนึ่ง part สอง พอสามคนนั้นจากไปริมุรุกับเบนิมุรุก็นั่งลงอย่างหมดแรง ขณะที่ซิลเวียมองด้วยความตกตะลึง เวกาที่หนีออกมาได้ ไม่คิดว่าตัวเองจะแพ้รันก้า มาจนถึงที่ที่คุมาระกำลังต่อสู้อยู่กับออเรีย คิดในใจว่าตัวเองโชคดีมาก ที่มาเจอของที่กินได้ เลียริมฝีปากอย่างน่ากลัว ระหว่างที่เข้าไปใกล้ออเรีย ออเรียดีใจมากที่เห็นเวก้า บอกว่าคู่ต่อสู้แข็งแกร่งกว่าที่คิด เวก้าจึงบอกว่าไม่ต้องกังวล จะจัดการที่เหลือและแก้แค้นให้เอง ออเรียรู้สึกไม่ดี พยายามจะถอยหนีแต่ช้าไป แล้วก็ถูกเวก้ากิน กลายเป็นเลือดเนื้อให้เวก้าไปในทันที คูมาราที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจ คิดว่าตัวเองทำพลาด และปล่อยให้ศัตรูแข็งแกร่งขึ้นต่อหน้าต่อตา กลัวว่าริมุรุจะโกรธด้วย คูมาระคิดอย่างใจเย็น รอคนอื่นมาสมทบ แต่ตอนนั้นไมฟุรุกิเข้ามาบอกให้เวก้าถอนตัวพอดี ทำให้คูมาระพ้นวิกฤตไปหวุดหวิด ไมพาเวก้าไปที่ที่ออเรียสอยู่ และเจอโซเอตรงนั้น ไมไม่เสียเวลาพูดอะไร พากันถอนตัวจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว พอเห็นแบบนั้น โซเอก็คิดว่าไมเป็นตัวปัญหามากกว่าเวก้าซะอีก โซเอรู้สึกเหมือนตัวเองแพ้ครั้งใหญ่ เพราะปล่อยศัตรูหนีไปได้ ทั้งยังกังวลมาก เพราะเท่ากับว่าข้อมูลฝั่งตัวเองรั่วไหลไปถึงศัตรูแล้ว ได้แต่กังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ แล้วการต่อสู้ก็จบลง ทุกคนกลับมารวมตัวกัน ริมุรุ เบนิมารุ โซเอ รวมถึงเดียโบด้วย กีกับปีศาจตนอื่นๆ และก็พยานสำคัญอย่างอดีตจอมมารคาซาลีม หรือคาการินั่นเอง ริมุรุช่วยเอาไว้ทันในวินาทีสุดท้าย แต่โชคดีที่ไม่เจ็บหนัก แต่คนที่สาหัสคือเทีย ซึ่งใช้ potion ไม่ได้ผล มาเอเทลที่เชี่ยวชาญการเยียวยาได้รับหน้าที่ดูแลต่อ ตอนที่ไปพักที่ห้องพยาบาลแล้ว ริมุรุก็ได้ภาวนาให้เทียปลอดภัย และพอตอนที่สายตาปะทะกับใครคนหนึ่งที่ตรงเข้ามาหา ริมุรุคุง กีนั่นเอง แล้วด่าโวยวายว่ากล้าเมินตัวเองเหรอ แล้วเรื่องเลออนจะว่ายังไง จะทำตามแผนที่เคยบอกไว้ แล้วจะมั่นใจได้ยังไง แต่ริมุรุก็มั่นใจว่าแผนที่คุณเจเอลวางไว้ได้ผลแน่นอน อัลโลสถามขึ้นมาว่าเลออนจะปลอดภัยไหม ริมุรุบอกว่าไม่ต้องกังวล ไม่ว่ายังไงก็จะช่วยให้ได้ อัศวินลูกน้องคนอื่นของเลออนก็เชื่อใจและไว้ใจริมุรุ กียังหงุดหงิด แล้วบอกว่าเรื่องของเลออนเอาไว้ก่อน แต่ริมุรุคุง ตอนนั้นเจ้าสบตาข้าอยู่ไม่ใช่เหรอ ริมุรุก็แถว่าพูดเรื่องอะไรเนี่ย กีด่าริมุรุเป็นชุด ว่าตอนนั้นกำลังลำบากที่ต้องรับมือกับเวลซาร์แต่ริมุรุกลับหนีไปดื้อๆไม่แกล้งว่าจะทำเป็นช่วยสักนิด แล้วก็ว่าต่อว่าถ้ามาเร็วกว่านี้คงไม่ยุ่งยากแบบนี้หรอก ริมุรุก็เถียงกลับว่ามันใช่ความผิดตัวเองที่ไหน วงแหวนเวทเคลื่อนย้ายก็ใช้ไม่ได้ แล้วทำไมไม่ติดต่อผ่านแหวนเวทจอมมาร เพราะถ้าดีโน่ไม่ติดต่อมาคงรับมือได้ช้ากว่านี้อีก แต่กลายเป็นว่าแหวนที่จอมมารใช้ติดต่อกัน เวลซาร์ก็เป็นคนทำให้ กีบอกว่าลืมไป ริมุรุเลยพูดไม่ออก เลยบอกกันว่าครั้งนี้ผิดกันทั้งคู่ เลิกทะเลาะกันก็แล้วกัน และริมุรุก็ถามว่าสองคนนั้นทำไมไปนั่งที่พื้น สองคนที่ว่าก็คือเรนกับมิซาลี่ กีก็ถามว่าอยากจะรู้ไหมล่ะ แววตาน่ากลัวมากจนริมุรุไม่อยากจะฟังแล้ว ที่จริงมีคนโง่สองคนตั้งวงเล่าตอนที่คนอื่นกำลังสู้กันอยู่ ทำให้โมโหหน่อยๆ ตอนนี้เลยคิดว่าจะทำยังไงดี กีว่าอย่างนั้นริมุรุก็หลุดปากถามว่าจริงเหรอเนี่ย มิซาลี่เงียบ แต่เรนน้ำตาคลอ แล้วบอกริมุรุว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ซึ่งริมุรุก็แน่ใจในทันทีว่ามันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด แต่กีบอกว่าไม่มีเวลาแล้ว มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเถอะ แล้วปล่อยให้เรนร้องไห้อยู่อย่างนั้น ส่วนมิซาลี่ก็นั่งเหมือนคนโง่ หลังจากนั้นทุกคนก็พูดคุยกัน คนอื่นๆก็มารายงาน จนกระทั่งถึงตาข่านกับออกเซียน กลายเป็นว่าข่านค้อมหัวให้ทุกคน ก่อนจะหันไปขอร้องกับกี ว่าขออภัยที่ทำแบบนี้ แต่ช่วยรับฟังและยกโทษให้มิซาลี่ได้ไหม มิซาลี่ตกใจที่ข่านทำแบบนั้น แต่กีก็ห้ามเอาไว้ และยอมยกโทษให้มิซาลี่ แต่พอมิโซระลูกน้องของเรนขอร้องให้ปล่อยเรน กีกลับไม่อนุญาต ริมุรุรู้ว่ากีอารมณ์เสีย มิโซระเองก็เข้าใจสถานการณ์เลยถอยไป เรนก็โวยวายขึ้นมาทันที ว่าทำไมยอมแพ้ง่ายแบบนี้ พยายามช่วยหน่อยสิ ทำไมตัวเองเป็นคนเดียวที่นั่งกับพื้น แต่มิซาลี่เป็นอิสระแล้ว ไม่เข้าใจเลย เลยถูกมิซาลี่ตำหนิว่าห้ามก่อเรื่องมากกว่านี้ กีก็พูดต่อว่าเข้าใจหรือเปล่าว่าทำอะไรไว้แต่แรก ไอ้ขวดเปล่าๆรอบๆอิกรู กระท่อมน้ำแข็งนั่น เป็นเหล้าหายากราคาแพงใช่หรือเปล่า ไปได้มาจากไหน ขโมยมา หรือแย่งมาจากลูกน้อง มิโซระได้ยินแบบนั้นก็รีบมาปกป้องเรนทันที ตอนที่กีกำลังคุยกับมิโซระอย่างจริงจัง เรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้น เดียโบเข้ามาแทรกเอาไว้ แล้ววางมือไว้ที่บ่าของเรน แล้วบอกว่าพอแค่นี้เถอะ มีเรื่องสำคัญต้องคุยกันต่อจากนี้ เรื่องลงโทษเรนไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลย แต่กีก็จ้องไปที่เดียโบ บอกว่ายังไงก็เชื่อใจเดียโบไม่ได้ ดวงตาเรนเป็นประกายอย่างดีใจ ขณะที่คนอื่นๆกำลังสับสน ริมุรุบอกว่าน่าสงสัย กีเองก็เห็นด้วย ริมุรุบอกเดียโบว่ามันไม่ดีนะ ที่มีความลับต่อกันแบบนี้ แต่เดียโบก็บอกว่าตัวเองไม่เคยปิดบังอะไรเลยนะ พอเห็นคนน่าสงสาร เลยอดเข้ามาช่วยไม่ได้ นั่นยิ่งทำให้ริมุรุไม่เชื่อเข้าไปใหญ่ พอจ้องเข้า เดียโบก็น้ำตาคลอ จากนั้นก็ยอมคลายความลับออกมา บอกว่าเหล้าพวกนั้น ตัวเองมอบเป็นของขวัญที่มอบให้เรนเอง กีวากเดียโบทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ เรนกับเดียโบยังทะเลาะกันอยู่เลยนี่ ส่วนริมุรุส่งสายตาให้โซเอไปสืบทันที เหล้าพวกนั้นเป็นสาเกราคาแพงหาซื้อยากที่มีขายแค่ในเทมเพส เลยระบุตัวคนร้ายได้อย่างง่ายดาย ขณะที่คนอื่นๆกำลังทำงานอย่างหนักหน่วง แต่เรนกลับมาโกงเหล้า ริมุรุเลยเข้าใจว่าทำไมกีถึงโกรธ แต่ก็แปลกใจอยู่ที่กียังใจดีลงโทษแค่นั่งกับพื้นเฉยๆเท่านั้น เรนเลยพยายามแก้ตัวว่าตัวเองทำสงครามจิตวิทยาต่างหาก ริมุรุหันไปถามเดียโบ ว่าทำไมถึงให้อะไรเรนฟรีๆโดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนสรุปแล้วตกลงอะไรกันแบบไหนกันแน่ดิอาโบตะกุกตะกักสุดท้ายก็สารภาพว่าเราพวกนั้นใช้แลกเปลี่ยนกับภาพวาดของริมุรุซึ่งคนที่วาดภาพเหมือนแล้วขายในตลาดมืดเป็นฝีมือของเลนนี่เองแล้วเลนก็เริ่มอธิบายทุกอย่างให้กีฟังมันทำให้ริมุรุทั้งหน่ายใจและตกใจไม่ได้รู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากลายเป็นว่าเรนรู้ฐานข้อมูลของศัตรูจำนวนของศัตรูตอนนั้นที่กำลังถามข้อมูลอยู่การต่อสู้ก็จบลงแล้วแล้วปิโก้ก็บอกว่าเฟดเวย์ติดต่อมาว่ากำลังจะกลับแล้วจากนั้นปาร์ตี้สาวๆหรือการสอบถามก็เลยจบลงด้วยดีซึ่งปฏิกิริยาของปิโก้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์ของมิคาเอลเลออนจึงอยู่ในมือศัตรูเดียโบก็ยืนยันว่าซาลาริโอเองก็ถูกควบคุมไว้เหมือนกันแต่ในอิกรูปิโก้กับกราเซียไม่ได้ถูกควบคุมนั่นอธิบายได้ว่าทำไมสาวๆถึงได้สนุกกับปาร์ตี้มันเผาเหล้าสาเกจนจบเรียนรู้จึงได้ข้อสรุปการควบคุมของมิคาเอลจะไม่มีผลในพื้นที่ที่ถูกตัดขาดเป็นข้อมูลที่เชื่อได้อย่างมากริมรู้กับกีคุยกันว่าเลนทำได้ดีเลยครั้งนี้เลนก็น้ำตาคลอบอกริมรู้ว่าถ้าต้องการอะไรให้บอกมาได้เลยริมรู้ก็บอกว่าทำแบบนี้เดี๋ยวก็ทำให้กีโกรธอีกหรอกเพราะอย่างนั้นเลนก็เลยเป็นอิสระในที่สุดหลังจากนั้นทุกคนก็มาสรุปว่าศัตรูเป็นแบบไหนแข็งแกร่งยังไงบ้างเวก้าเป็นตัวอันตรายมากแถมยังกินออเดียเข้าไปด้วยนั่นแปลว่า ultimate skill การสร้างอาวุธได้ไปอยู่กับเวก้าแล้วเรียบร้อยเอเลียสนักรบที่โซเอเอาชนะได้กลับกลายเป็นว่ารอดไปได้ซะอย่างนั้นแล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ใช้การเคลื่อนย้ายฉับพลันได้ด้วยไมฟูรุกิส่วนปิโก้กับกราเซียเพื่อนดื่มของเลนดูเหมือนจะขัดขืนมิคาเอลไม่ได้เพราะอย่างนั้นทั้งสองคนก็ยังถือเป็นศัตรูอยู่ดีแน่นอนว่าศัตรูตัวฉกาจก็คือเวลซาร์ซาลาริโอและเฟดเวย์แล้วริมุรุก็ถามกีว่าเวลซาร์จะเป็นอะไรไหมก็เลยโดนด่าอีกรอบริมุรุก็แก้ตัวว่าใครจะกล้าเข้าไปยุ่งเวลาคู่รักตีกันเล่ากีก็ด่าริมุรุกลับกีบอกว่าพยายามจะสร้างมิติขังเวลซาร์แล้วแต่ไม่ได้ผลเดียโบก็บอกว่าซาลาริโอแข็งแกร่งมากแต่น่าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเฟดเวย์ด้วยซ้ำริมุรุได้แต่อุทานว่าจริงเหรอเดียโบบอกว่าเฟดเวย์จะมาหาถ้าปะทะกันซึ่งหน้าแต่ซาลาริโอเลือดเย็นใช้สงครามจิตวิทยาด้วยไม่ได้ผลกีเองก็เห็นด้วยบอกว่าซาลาริโอแข็งแกร่งมากไม่เหมือนกับคอนูหรือคนอื่นๆเพราะมักจะต้องต่อสู้กับอีวาลาสมังกรโลกาวินาศมาตลอดริมรู้เลยเข้าใจว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งการก่อกวนให้โมโหไม่ได้ผลถือเป็นภัยคุกคามมากที่สุดในกลุ่มมิคาเอลเดียโบยังบอกอีกว่าการเคลื่อนไหวของเฟดเวย์มักจะเป็นแบบนี้เดิมๆซ้ำๆน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเฟดเวย์เพราะตลอดเวลาที่คนอื่นๆสู้กันอยู่เฟดเวย์ไม่ยอมสู้กับใครเลยเอาแต่มองทุกคนในสนามรบเท่านั้นเดียโบบอกว่าเฟดเวย์เองก็ใช้ Ultimate Dominion ได้แล้วคาการีก็เป็นคนพูดขึ้นมาบ้างว่าไม่ได้จะหวังให้ทุกคนเชื่อในความคิดเห็นของตัวเองนักแต่มีอะไรจะบอกแต่กีก็พูดขึ้นว่า ยอมเชื่อ เพราะงั้นเล่ามาได้เลย คาการิเล่าถึงตอนที่กำลังใช้วงแหวนเวทเคลื่อนย้าย ตอนนั้นเฟดเวย์เข้ามาขวางเอาไว้ซะก่อน จากนั้นก็ไม่สามารถต่อต้านขัดขืนอะไรได้เลย จึงชัดเจนว่าเฟดเวย์มีความสามารถด้านการครอบงำอยู่ ริมุรุก็คิดถึงความเป็นไปได้ในแง่ลบ trigger ของ Ultimate Dominion จะสามารถใช้ได้ไกลเท่าที่ต้องการ ตราบใดที่มองเห็นเป้าหมายอยู่นั่นเอง นั่นเหมือนกับการเคลื่อนย้ายผ่านมิติ ต้องทราบพิกัดปลายทางอย่างชัดเจน ดังนั้นแปลว่าเฟดเวย์ไม่ได้เป็นแค่ดวงตาของมิคาเอลเท่านั้น ตอนที่คิดว่าทำไมเฟดเวย์ใช้ Ultimate Dominion ได้ คุณเชเอลก็อธิบายว่ามิคาเอลเอา Dragon Factor ของเวลกินไป เพราะงั้นเลยไม่แปลกที่จะเอาร่างอื่นไปได้ด้วย พออธิบายไป กีก็ได้แต่ครางว่า หมายถึงตัวตนคู่ขนานของเวลกินน่ะเหรอ ริมุรุเองก็หวังจะเข้าใจผิดไปเอง แต่ดูแล้วคงจะไม่ใช่แบบนั้น ถึงจะเป็นเรื่องหนักใจ แต่อย่างน้อย ข้อมูลอีกรูของเลนก็ยังมีประโยชน์มาก ริมุรุเริ่มเข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงโจมตีเฟดเวย์ไม่ได้ นั่นแปลว่าเฟดเวย์เองก็ใช้ Castle Guard ได้ด้วยเช่นกัน และก็มาถึงคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ จาฮิว เบนิมารุบอกว่าเป็นตัวอันตรายสุดๆ แกร่งกว่าตัวเองด้วยซ้ำริมุรุก็แปลกใจ เพราะไม่บ่อยที่เบนิมารุจะยอมรับแบบนี้ เบนิมารุบอกว่าครั้งหน้าจะเอาชนะให้ได้ กีเองก็เหมือนจะชอบเบนิมารุ แล้วบอกว่ามีใจสู้ดีนะ จากนั้นก็พึมพำว่าชื่อของคนที่อัญเชิญตัวเองมาโลกนี้ คืออะไรนะ คนที่เป็นคนตอบก็คือมิซารี่กับเลน ไอสารเลวชั้นต่ำที่เรียกตัวเองว่ามหาจอมเวท จาฮิว เป็นมนุษย์ชั้นสูง High Human ที่ถูกสร้างโดยบรรพบุรุษพระเจ้า แต่คิดว่าแม้แต่บรรพบุรุษเองก็ถือว่าล้มเหลว เพราะมีปัญหาด้านจิตใจ แล้วคาการีก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะจาฮิวคือพ่อของตัวเองแน่นอน ซิลเวียเองก็บอกว่าเป็นแบบนั้นไปไม่ได้ เพราะจาฮิวคือมนุษย์ชั้นสูง ที่บรรพบุรุษมนุษย์สร้างขึ้นมาคนแรก ตัวเองเป็นคนที่สาม ส่วนลูมินัสเป็นคนที่สอง เท่ากับว่าจาฮิวคือมนุษย์ชั้นสูงที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบรรพบุรุษพระเจ้า ลูมินัสเองก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของเหล่าแวมไพร์ ส่วนบรรพบุรุษของไฮเอลฟ์ก็คือซิลเวีย คาการีก็ยังยืนยันคำเดิมว่าพ่อของตัวเองก็คือไฮเอลฟ์อย่างแน่นอน และก็ได้ข้อสรุปว่าพ่อของคาการินั้นถูกจาฮิวยึดครองร่างไปอีกทีนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นพ่อของข้า คาการิพึมพำเบาๆ แล้วเอนหลังไปกับเก้าอี้ คนอื่นไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ก็เลยตัดสินใจจะออกมาจากห้องอย่างเงียบๆ พอถึงกลางคืน กีกับริมุรุหาที่แล้วมานั่งดื่มกัน กีบังคับให้ริมุรุเตรียมเหล้าแบบที่กลุ่มเลนกงให้ เดียโบ เบนิมารุ โซเอ เลน และมิซารี่ก็มาร่วมด้วย รวมถึงซิลเวียด้วยอีกคน ทุกคนคุยกันว่าจะทำยังไงดีกับประเทศนี้ จะให้ซิลเวียรับไปดูแลก็ไม่ไหว เพราะมีประชากรกว่า ยี่สิบ ล้านคน ริมุรุถามว่าหลังจากนี้กีจะไปแล้วใช่ไหม แต่กีก็บอกว่าจะอยู่ดูแลเมืองของเลออนต่อก็ได้ ทำให้ริมุรุมองด้วยสายตาแปลกใจ จนกีโมโหจะทะเลาะกันอีก หลังจากนั้นคาการิก็มาถึง แล้วบอกว่าจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง ริมุรุเองก็ไม่ค่อยสบายใจ บอกว่าแน่ใจเหรอว่าจะเล่าจริงๆแต่คาการิก็ยังยืนยันจากนั้นทุกคนก็นิ่งเงียบฟังเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆสรุปแล้วกลายเป็นว่าเมื่อนานมาแล้วคาการิเป็นเจ้าหญิงมาก่อนรู้สึกผิดต่อมิลิมรู้สึกหวาดกลัวต่อกีรู้สึกแค้นใจต่อเลออนก่อนที่มันจะจางหายไปพอได้ยินเรื่องพวกนั้นริมุรุก็รู้สึกผิดมากที่ฆ่าเคแมนแต่คาการิบอกว่าไม่จำเป็นต้องขอโทษเพราะตัวเองเป็นคนที่วางแผนทั้งหมดไว้เองโลกนี้มีกฎปลาใหญ่กินปลาเล็กไม่ต้องแสดงความเมตตาต่อผู้แพ้ริมุรุเลยตัดสินใจจะบอกบางอย่างกับคาการิเป็นเรื่องของเทียตอนนี้เทียยังอยู่ในห้องพยาบาลและตอนนี้คุณชิเอลกำลังพยายามหาทางช่วยอยู่คัดแยกอนุภาคข้อมูลส่วนประกอบหัวใจของเคลแมนเสร็จสมบูรณ์แล้วต้องการที่จะรวมเข้าด้วยกันเพื่อชดเชยส่วนประกอบที่ขาดหายไปของเทียหรือไม่คุณชิเอลถามริมุรุก่อนหน้านี้ริมุรุกินเคแมนเข้าไปแล้วก็มีกากตะกอนส่วนเกินอยู่ในคัดแยกเลยให้เป็นส่วนหนึ่งของเทียต่อจากนี้ตอนแรกก็ลังเลว่าจะบอกเรื่องนี้กับคาการิและคนอื่นๆไหมแต่สุดท้ายก็ยอมบอกก็หมายความว่าเด็กคนนั้นกับเทียขอบคุณมากนะพอรู้แบบนั้นคาการิจึงบอกขอบคุณอย่างใจจริงตอนแรกริมุรุคิดว่าจะจบลงเท่านี้แต่ลืมไปว่ามีคนอื่นๆอยู่ด้วยตอนนั้นเองกีก็จ้องริมุรุยังไงก็เถอะริมุรุคุงตั้งแต่ที่ฟังมาเนี่ยข้าคิดว่าเจ้าเห็นแก่ตัวมากเลยซิลเวียเองก็บอกว่าขนาดบรรพบุรุษผู้สร้างยังทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้เลยนะกีถามว่าเอาเคลแมนกลับมาได้ยังไงริมุรุก็ลนลานบอกว่าไม่รู้เหมือนกันบางเรื่องมันก็ทำได้เองไม่คิดจะยอมบอกแน่นอนว่าทำได้ยังไงเพราะจริงๆแล้วคนที่เป็นคนทำให้ทั้งหมดคือคุณชิเอลไม่ใช่ตัวเองและกลายเป็นว่ากีกับซิลเวียเข้ากันได้ดีทั้งที่เพิ่งเคยเจอกันจากนั้นซิลเวียก็หันมาคุยกับคาการิเรื่องลาพลาสสุดท้ายซิลเวียก็ยอมเล่าความจริงว่าลาพลาสมีชื่อจริงว่าซาลิออนเป็นสามีของตนเองและเป็นพ่อของเอลเมเซียคาการิเองก็ยอมรับความจริงแต่ไม่มีใครโกรธอะไรต่อกันซิลเวียดีใจที่ได้เจอซาลิออนอีกครั้งแต่ก็แน่ใจว่าซาลิออนตายไปแล้วตั้งแต่แรกลาพลาสที่เห็นก็คือลาพลาสไม่ได้กลับมาเป็นซาลิออนคนเดิมจึงยอมรับเรื่องต่างๆได้แต่ริมุรุยังอดหวังไม่ได้ว่ายูกิกับลาพลาสจะยังมีชีวิตอยู่เพราะที่ผ่านมาถูกยูกิหลอกเอาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงยังได้เชื่อแบบนั้นแล้วการสนทนายามดึกก็ดำเนินต่อไปการเอาชนะความเศร้าโศกของวันนี้เพื่อชนะการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นการจบบทที่หนึ่งนั่นเองเอาล่ะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับเวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องต่างๆเนี่ยทุกคนจะได้กดเข้ามาดูทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ